บทพ็อดแคสต์ ยานอวกาศยุคโซเวียต Cosmos 482 กำลังจะกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกสัปดาห์นี้ จะตกที่ไหน สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่พ็อดแคสต์อวกาศรอบตัวเรา ในวันนี้เรามีเรื่องน่าตื่นเต้นมาเล่าให้ฟังกัน เกี่ยวกับยานอวกาศโบราณ จากยุคสหภาพโซเวียต ที่กำลังจะกลับมาเยี่ยมเยียนโลกของเราในไม่ช้านี้ นั่นคือ Cosmos 482 ซึ่งถูกส่งขึ้นไปในอวกาศตั้งแต่ปี 1972 และตอนนี้กำลังจะกลับเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกในสัปดาห์นี้ ซึ่งแน่นอนว่ามันนำมาซึ่งคำถามที่น่าสนใจมากมาย โดยเฉพาะมันจะตกลงมาที่ไหน มาเริ่มกันเลยดีกว่า Cosmos 482 คืออะไร Cosmos 482 เป็นยานอวกาศที่ถูกสร้างขึ้นโดยสหภาพโซเวียตในช่วงยุคสงครามเย็น ถูกส่งขึ้นสู่อวกาศเมื่อวันที่ 31 มีนาคม ปี 1972 โดยมีภารกิจหลักคือ การสำรวจดาวศุกร์ แต่น่าเสียดายที่ภารกิจนี้ไม่ประสบความสำเร็จ เนื่องจากเกิดความผิดพลาดทางเทคนิค ทำให้ยานไม่สามารถออกจากวงโคจรของโลกไปยังดาวศุกร์ได้ ตามแผน ยานอวกาศ Cosmos 482 มีน้ำหนักประมาณ 1,000 กิโลกรัม หรือ 1 ตัน และถูกออกแบบให้ทนต่อความร้อนสูง เพราะต้องเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของดาวศุกร์ ซึ่งมีอุณหภูมิและความกดดันสูงมาก ซึ่งคุณสมบัตินี้ อาจทำให้ชิ้นส่วนขนาดใหญ่ยังคงรอดจากการเสียดสีกับชั้นบรรยากาศโลก และตกถึงพื้นดินได้ ทำไมมันถึงกลับมาตอนนี้ หลังจากที่ล้มเหลวในการเดินทางไปยังดาวศุกร์ Cosmos 482 ก็ได้โคจรรอบโลกมานานกว่า 53 ปี โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมา แรงต้านจากชั้นบรรยากาศที่เบาบางในระดับสูง ค่อยๆ ดึงให้วงโคจรของยานลดระดับลงมาเรื่อยๆ จนในที่สุดมันก็ถึงจุดที่ไม่สามารถต้านแรงดึงดูดของโลกได้อีกต่อไป นักวิทยาศาสตร์ได้ติดตามวงโคจรของ Cosmos 482 มาตลอด และพบว่าในสัปดาห์นี้ ยานจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศโลกอย่างสมบูรณ์ ซึ่งจะทำให้เกิดการเผาไหม้ เนื่องจากความร้อนจากการเสียดสี อย่างไรก็ตาม เนื่องจากยานถูกออกแบบให้ทนความร้อนสูง จึงคาดว่าชิ้นส่วนบางส่วนอาจไม่ถูกเผาไหม้หมด และอาจตกถึงพื้นดินหรือมหาสมุทร มันจะตกที่ไหน นี่คือคำถามที่ทุกคนอยากรู้ และเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์กำลังพยายามคำนวณอย่างแม่นยำที่สุด เท่าที่จะทำได้ จากข้อมูลล่าสุด บริเวณที่มีความเป็นไปได้ที่ยานหรือชิ้นส่วนจะตกลงมา ครอบคลุมพื้นที่กว้าง ระหว่างละติจูด 52 องศาเหนือ ถึง 52 องศาใต้ ซึ่งหมายความว่าอาจตกในประเทศต่างๆ หลายประเทศรวมถึง ส่วนใต้ของแคนาดา สหรัฐอเมริกา เม็กซิโก ส่วนใหญ่ของทวีปแอฟริกา ออสเตรเลีย จีน อินเดีย และแน่นอนว่า รวมถึงประเทศไทยของเราด้วย แต่ความจริงที่น่าสบายใจคือ 70%ของพื้นผิวโลกเป็นมหาสมุทร ซึ่งหมายความว่ามีโอกาสสูงมาก ที่ชิ้นส่วนจะตกลงสู่ทะเล โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายใด ๆ ต่อมนุษย์ อย่างไรก็ตาม การคาดการณ์ที่แม่นยำเป็นเรื่องยาก เนื่องจากมีปัจจัยหลายอย่าง ที่ส่งผลต่อการตกของวัตถุ เช่น ความเปลี่ยนแปลงของความหนาแน่นของชั้นบรรยากาศ กิจกรรมของดวงอาทิตย์ ที่อาจส่งผลต่อชั้นบรรยากาศโลก ลักษณะการหมุนและการแตกตัวของยานขณะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศ ดังนั้น นักวิทยาศาสตร์ จึงสามารถระบุได้เพียงพื้นที่กว้างๆ ที่มีความเป็นไปได้ และจะสามารถให้ข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นเมื่อ ใกล้เวลาที่ยานจะเข้าสู่ชั้นบรรยากาศจริง ๆ ความเสี่ยงต่อมนุษย์ คำถามที่หลายคนสงสัยคือ เราควรกังวลหรือไม่ คำตอบคือ โอกาสที่ชิ้นส่วนจะตกใส่คนนั้นน้อยมาก จากสถิติยังไม่เคยมีรายงานการเสียชีวิต จากเศษวัตถุอวกาศที่ตกลงมาเลย แม้จะมีหลายครั้ง ที่ดาวเทียม หรือยานอวกาศตกสู่โลก องค์การอวกาศต่างๆ ทั่วโลกกำลังติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด และจะแจ้งเตือนหากมีความเสี่ยงที่ยานจะตกลงในพื้นที่ที่มีประชากรอาศัยอยู่หนาแน่น บทเรียนจาก Cosmos 482 เหตุการณ์นี้เป็นการเตือนใจถึงความสำคัญของการจัดการขยะอวกาศ ปัจจุบันมีวัตถุมากกว่า 27,000 ชิ้น ที่ถูกติดตามโดยองค์กรต่างๆ ซึ่งกำลังโคจรรอบโลกอยู่ นับเป็นความท้าทายสำคัญของมนุษยชาติในการบริหารจัดการ และลดปริมาณขยะอวกาศในอนาคต วันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับ Cosmos 482 ยานอวกาศโบราณจากยุคโซเวียต ที่กำลังจะกลับมาเยือนโลกของเราในไม่ช้า แม้ว่าความเสี่ยงที่ชิ้นส่วนจะตกลงมา ในพื้นที่ที่มีคนอาศัยอยู่นั้นมีน้อยมาก แต่นี่เป็นเรื่องที่น่าติดตาม และเป็นโอกาสที่ดีในการเรียนรู้ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ การสำรวจอวกาศ และความท้าทายในการ จัดการขยะอวกาศ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังอวกาศรอบตัวเรา ในวันนี้อย่าลืมติดตามตอนต่อไปที่เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับภารกิจล่าสุด ในการสำรวจดาวอังคาร สวัสดีครับ
If love was material, then it'd be a pearl. This misshapen object in space, tiny cell, and boys and girls. Black rose, life goes cold, no soul warning.
Tattered situation, no control of how I feel. People get hurt for nonsense, and I wonder if I'll ever heal. Black rose, life goes cold, no soul warning. Ardent destruction. He started his day wanting to end his pain, but even more than that, he wanted to see me. That's what he told me. Black rose, life goes cold, no soul warning. Bad things happen to good people. Why does it happen to me? They say once bitten, twice shy. That's how it got you and me. And I keep learning my lesson, my one and only profession. Got outside forces confusing all of your quitting and losing. Ah, until the morning I was broken. Bad thing has happened to me. In the light of dawn we crack open. Bad thing has happened to me. This song's way too guitarful. I love you and I've had a fuff and I've had your company.
You can now forever leave it, beloved. I spent 3 days falling for someone I loved, and then I spent the following 2 nights until the morning I was broken. Bad thing has happened to me. In the light of dawn we crack open. Bad thing has happened to me. Until the morning I was broken. Bad thing has happened to me. In the light of dawn we crack open. Bad thing has happened to me. Rude awaken, awaken, and they all talk until the morning I was broken. Bad thing has happened to me. In the light of dawn we crack open. Bad thing has happened to me. Until the morning I was broken. I was broken. Bad thing has happened to me. Has happened to me. In the light of dawn we crack open. Bad thing has happened to me.